ก็ต่างฝ่ายก็ ใจร้อนร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่เนาะแล้วก็ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรับความเข้าใจกันทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษพี่น้องทุกคนนะครับ ทั้งสสผู้สมัครสสทีมงานของพรรคทั่วประเทศพนักงานพรรคนะครับ ผู้สนับสนุนสมาชิกพรรคเราทั้งหมดที่ต้องมาลำบากนะครับ แล้วก็มาลุ้นระทึกมากังวลใจนะครับกับ การแสดงออกของพิธากับผมนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเรื่องทุกอย่างเคลียร์ปัญหากันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนี้เนี่ยเหลืออีกประมาณเกือบ3 เดือนก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับ สมาธิทุกคนมุ่งไปสู่การเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับ เพื่อ ผมเชื่อว่า 3 เดือนนี้มันดูระยะเวลาเหมือนสั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเส้นทางระยะยาวของพวกเราตั้งแต่เริ่มตั้งพรรคอนาคตใหม่มาบังเอิญว่าเมื่อวานนี้ครบ 3 ปียุบพรรคพอดี วันนี้ก็เหมือนเปิดพรรคใหม่ ก็เหมือนกันว่า ต้องเคลียร์ปัญหา นะครับ ดังนั้นก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับ แล้วก็ผมก็ปรับความเข้าใจทุกอย่างหมดละเคลียร์กันเปิดอกเต็มที่คุยกันทุกเรื่องเลย น้ำตาร่วงกันไปคนละหลายหยด <laughs> นะฮะแล้วก็3 เดือนจากเนี้ยมันเป็นระยะเวลาสั้นแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางระยะยาวนะครับของพวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่มาถึงก้าวไกลนะครับ แล้วก็ผมกับพิธาเนี่ยก็คิดตรงกันนะครับ รวมทั้งผู้บริหารพรรคแล้วก็คุณธนาธรด้วยว่า เราไม่ควรจะต้องมาขัดแย้งอะไรกันในเรื่องเวลาแบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำความฝันของทุกคนความฝันของพวกเราตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมานะครับในการต่อสู้ด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับเดินหน้าสู้กันต่อนะฮะมีปัญหาอะไรต่างๆนานาเราก็มาพูดคุยกันนะครับในภายในนะครับ ผมก็จะยืนยันละว่าอาจจะมีเวลากลับมาพูดคุยกันมากขึ้น เรียกได้ว่าต่อไปนี้จะยกหูหากันเองละ ตั้งใจคุยกันเต็มที่มาก